Pinocchio!
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมก็ผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงภาพยนตร์เฮาส์สามย่านนะครับกำลังจะติดว่าพูดว่าเฮาส์อาซีเอเขาย้ายมานานแล้วนะครับจะครบปีแล้วนะครับกับวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษนะครับเป็นรายการ talk นะครับผมว่า เกี่ยวกับ ในภายใต้หัวข้อว่า The Real Pinocchio นะครับผม From Italian Number One Italian Children Book to Film Adaptation นะครับ ก็ว่ากันด้วยเรื่องของตัวละคร Pinocchio ในภาพยนตร์และในวรรณคดีนะครับผมยังไงก็วันนี้เราได้รับเกียรติจาก speaker สองท่านนะครับผมท่านหนึ่งติดธุระนะครับติดกิจนิดหน่อยก็เลยเดินทางมาไม่สะดวกนะครับผมก็เป็นครูขิมนะครับผม อาจารย์ดร.ปาจรีย์ ทาชาตินะครับจากภาควิชาภาษาตะวันตกสาขาวิชาภาษาอิตาเลียนคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูขิมครับผมแล้วก็อีกท่านนะครับผมเป็น พี่รุ่นพี่ผมเองนะครับผมนะครับ คุณเรืองมาศว่องสุวรรณเลิศนะครับหรือพี่บีนะครับผม พี่บีจะเป็นหนึ่งในทีมแอดมินของFacebook Page นะครับชื่อว่า Italian Cultural Appreciation Club Thailand นะครับผมยินดีต้อนรับพี่บีด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสบายๆเนาะจะพูดถึงวัฒนธรรมอิตาเลียนในประเทศไทยเนี่ยครับนอกจาก อาหาร พิซซ่า อะไรสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าฟุตบอลเกาโช สำหรับผมนะ <laughs> ครับผมว่าในเรื่องวรรณคดีหรือเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องของพินอคคิโอเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง โดดเด่นพอสมควรเลยถ้าเกิดพูดถึงอิตาเลียนทุกคนจะนึกถึงพินอคคิโอขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็เลยอยากจะ ฝากทางครูขิมแชร์ได้ไหมครับว่าทาง ทำไมมันถึงสำคัญในระดับโลกขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของพินอคคิโอครับ ครับผม
ค่ะ ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณ M Pictures นะคะที่ให้เกียรติแล้วก็ขอบคุณ น้องบีนะคะน้องไผ่น้องบีของน้องไผ่ M Pictures นะคะน้องบีก็ Italian Cultural Appreciation Club Thailand นะคะที่ให้เกียรติครูได้ร่วม มาทอล์กในครั้งนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็น จุดเล็กๆที่ช่วยจุดประกายให้หลายคนกลับมามองทั้งในแง่วรรณกรรมของอิตาเลียนนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพยนตร์อิตาเลียนโดยผ่านงาน PINOCCHIO ซึ่งเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่น่าสนใจของผู้กำกับที่ คร่ำหวอดในวงการมีประสบการณ์อย่างคุณมาเตโอ การโรเน่นะคะทีนี้ในส่วนของครูที่อยากจะมาแชร์กับน้องๆ หลายท่านตรงนี้นะคะก็คิดว่า น่าจะน่าสนใจในแง่ที่เราคงต้อง มองถึง เรื่องของ PINOCCHIO จากจุดเริ่มต้นก่อนว่า เด็กผู้ชายจมูกยาวเด็กผู้ชายจมูกโด่งคนนี้ค่ะ ที่มันงอกโด่งออกมาเนี่ยมันมาจากการพูดปดของเขาการโกหกเนี่ยนะมันทำไมถึงได้โด่งดังขนาดนี้
ครับผม
มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็มันเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาไหน อันที่จริงเนี่ยใน ตามสื่อต่างๆนะคะเราก็คงพอจะ ค้นข้อมูลได้ง่ายๆนะคะว่าตอนนี้ใครเป็นคนเขียนนะคะหรือว่า ภาพยนตร์ทำมากี่เวอร์ชันแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งวรรณกรรมนะคะมีใครแปลบ้างนะคะซึ่งคงพอได้ข้อมูลพื้นฐานว่าเป็นที่น่าแปลกคือวรรณกรรมเรื่องพินอคคิโอเป็นวรรณกรรมเยาวชนซึ่งมีการแปลนะคะหลายภาษามากนะเรียกว่าเป็นหลายร้อยภาษาเลยหนึ่งในนั้นคือภาษาไทยนะเวอร์ชั่นที่แปลโดยคุณกมลเดชสงวนแก้วนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะซึ่งตอนนี้เวอร์ชั่นแปลก็ได้ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์พินอคคิโอที่อิตาลีด้วยนะคะก็มีหลากหลายภาษาในทั่วโลกนะคะ มีคนอ่านงานเยอะไหมโอ้ทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักพินอคคิโอเหมือน เช่นพวกเรานะคะเห็นกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ทีนี้ที่ครูอยากเล่าก็คือว่า ทำไมเขาถึงเป็นที่รู้จักทั่วโลกแน่นอนว่ามันผ่านทางภาษาใช่ไหมคะที่เราแปลกันไปหลากหลายภาษานอกเหนือจากภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ตอนหลังก็เริ่มมีสื่ออื่นๆที่นำเสนอพินอคคิโอหนึ่งในนั้นก็คือภาพยนตร์นะคะ แต่ทีเนี้ยนะคืออยากจะบอกว่าการที่มันแพร่หลายไปทั่วโลกถ้าหากครูต้องให้คำจำกัดความกับพินอคคิโอเนี่ยเวลาเราอ่านเนี่ยมันมีความ universal มันมีความคลาสสิกนะคะคำจำกัดความด้วย adjective 2คำนี้คงพออธิบายได้ในแง่ว่าทุกคนในโลกเข้าถึงเรื่องราวของพินอคคิโอได้
ครับ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพินอคคิโอสามารถ อ่านได้ในหลายระดับคำว่าหลายระดับในตรงนี้ที่ครูอยากนำเสนอค่ะนะคะหลายระดับในตรงนี้ก็คือ มีลักษณะที่ว่า เราอ่านในช่วงเวลาอายุเท่าไหร่เราตีความพินอคคิโอในช่วงเวลาแต่ละอายุเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะที่สำคัญเรายังอ่านเขาได้หลากหลายมิติด้วยหลากหลายมิติในที่นี้ก็คือเราอาจจะอ่านได้หลากหลายในแง่เรามองถึงประเด็นสังคมการเมืองของอิตาลีในเวลานั้นเกี่ยวพันอย่างไรกับผู้เขียนเรื่องพินอคคิโอคือคาร์โล โคโลดีนะคะหรือโดยชื่อของเขาจริงๆคือคาร์โล โลเรนซินีนั่นเองโคโลดีจริงๆแล้วเป็นชื่อเมืองใช่ไหมคะบีเป็นชื่อเมืองเล็กๆนะ
ใช่ค่ะ คอโลดีเป็นชื่อเมืองที่เป็นบ้านเกิดของคุณแม่ของคาร์โลที่เป็นนักเขียนค่ะ
ครับก็เลยมาเป็นนามปากกา
นะคะเขาก็เลยเลือกที่จะใช้อันนี้เป็นเหมือนนามแฝง
ครับผม
นะคะ จริงๆเขาคือคุณคาร์โล ลอเรนซินีที่ครูบอกว่าเขาอ่านได้หลากหลาย เราสามารถอ่านได้หลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นสังคมการเมืองจิตวิทยาเด็กนะคะ หรือแม้แต่มองในมิติของเรื่องเทววิทยาหรือเรื่องศาสนาเนี่ย วรรณกรรมเยาวชนเรื่องนี้สามารถไปได้ลึกมากมายขนาดนั้นเลยทีเดียวด้วยซ้ำนะคะ เพียงแค่ เจ้าหนูน้อยจมูกยาวคนนี้เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นสำหรับคาร์โล คอลโลดีทำไมถึงได้ อยากนำเสนอ มิติต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่คอลโลดีตั้งใจนะคะ ที่จะนำเสนอผ่านวรรณกรรมเยาวชน เรื่องนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้หากเราดูตามปีคศที่คาร์โล คอลโลดีเขียนงานนี้ก็จะอยู่ในปี 1881 นะคะหรือเรื่อยมาจนถึงรวมเล่มเรียบร้อยคือ 1883 คอลโลดีไม่ได้เป็นเพียงนักเขียนธรรมดา ชีวิตของคอลโลดีผ่านช่วงเวลาที่น่าสำคัญมานะคะ ช่วงเวลาที่น่าสำคัญในช่วงเวลาที่คอลโลดีเป็นหนุ่มเนี่ย แล้วมันก็เกี่ยวพันกับการทำงานของเขาจากประสบการณ์ของเขานั่นก็คือ เขาผ่านช่วงเวลาของการรวมชาติของอิตาลีมา คือ Italian Unification หรือ Risorgimento ในภาษาอิตาเลียนนะคะ คอลโลดีก็ได้เข้าร่วมนะในหลากหลาย การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประเทศอิตาลี การรวมชาติของอิตาลีถือเป็นเรื่องจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีดินแดนหลากหลายมากมายในคาบสมุทรรองเท้าบูทตรงนี้ที่เราเห็นกันในปัจจุบันแหละค่ะ แต่ว่า อยู่กันแตกต่างกันไปอยู่ภายใต้ การดูแลที่แตกต่างกันไป จนกระทั่งในปี 1870 เนี่ยก็ได้มีการรวมชาติขึ้นนะคอลโลดีเนี่ยถือว่าเป็น เขาเรียกกันว่าเป็นเหมือนพระเอกคนหนึ่งในกลุ่มของผู้รวมชาติเลยก็ได้ค่ะ คือเป็น Patriots ของอิตาลีในช่วงเวลานั้น แม้ว่าโดยตัวเขาเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นนักหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็เป็นนักเขียนนะคะ แต่ว่าเขาสามารถถ่ายทอดผลงานออกมาได้ การรวมชาติของอิตาลีมีผลอย่างไรในแง่ขอพูดในแง่ของสังคมการศึกษานะคะ อันดับแรกเลยก็คือภาษาอิตาเลียนนะน้องบีคงจะ ทราบดีว่าใน ฝั่งอิตาเลียนของเรามีภาษา dialect มากกว่าเรียกว่าเหยียบร้อยอะค่ะ เกินร้อยค่ะ
นี่ประมาณอินเดียเลยนะครับ
ในแต่ละจุด ปัจจุบันมีพูดไหม มีครูเองยังฟังบางภาษาถิ่นไม่รู้เรื่องเลยเขานินทาเราอยู่ปะเนี่ย
เป็นภาษาถิ่น
เราแบบ <laughs> เหรอพูดถึงเราเหรอ คือยังมีพูดอยู่ค่ะ แต่ว่าในกลุ่มครอบครัวหรือว่าในชุมชนบางชุมชนนะคะแต่ว่ามีภาษาอิตาเลียนกลางไง
ครับ
ภาษาอิตาเลียนกลางตรงนั้นที่เป็น standard ที่ใช้ในราชการก็คือภาษาอิตาเลียนที่มาจากตอสกานาซึ่งเป็นจุดที่คุณคอลโลดีเนี่ยใช้ชีวิตอยู่มาตั้งแต่เล็กนะคะ ดังนั้นเขาจึงอยากจะในแง่หนึ่งนะเพื่อโปรโมทการใช้ภาษานะคะอิตาเลียนกลางให้เด็กๆ ให้ผู้อ่านเนี่ยได้เข้าถึงและเลือกใช้ นั่นคือก็เป็นเรื่องของภาษา นี่อีกแง่หนึ่งคอลโลดี้นะเห็นว่าหลังจากการที่อิตาลีรวมชาติเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะมีปัญหาแหละนะเป็นเรื่องปกติของมันคลาสสิกในจุดนี้มัน universal ในจุดนี้ก็คือมันมีปัญหาจุกจิ๊กจุกจิ๊กเต็มไปหมดซึ่งการจะแก้ไข การจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งเป็นจุดเล็กๆที่จะช่วยเนี่ยก็คือการ มีบทความในแง่ของการวิพากษ์วิจารณ์นะสภาพสังคมการศึกษาการเล่าเรียนการทำงานของเด็กๆการใช้งานเด็กๆเพราะไม่รู้หนังสือ เขาจะทำได้ยังไงการวิพากษ์การเมืองเขาจะทำได้อย่างไรก็คือการเขียนนะการเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์แต่บางครั้งการเขียนนะเราก็ต้องระวังนะรวมทั้งตัวคอลโลดี้ก็ต้องระวัง <laughs> เขาก็เลยเลือกที่จะนำเสนอนะฮะโดยผ่าน ตัวละครที่เป็นเด็กนั่นเองนะคะซึ่งนั่นก็คือพินอคคิโอฉะนั้นพินอคคิโอจึงมีความ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในหลายบุคลิกภาพมากซึ่งสามารถถูกหยิบยกออกมาตีความได้อย่าง ไม่สิ้นสุดนะคะแม้กระทั่งปัจจุบัน ยังได้รับความนิยมยินดีด้วยนะคะที่ตั๋วขาย มีคนสนใจเยอะมาก
ครับขอบคุณครับ
นะคะดังนั้นก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งอะค่ะที่เขาอยากจะนำเสนอคอลโลดี้ได้รับคำพูดที่บอกว่าเขาต้องการสร้างอนาคตของประเทศนะเพราะว่าหนึ่งในนั้นคอลโลดี้มีความเป็นคนรักชาติมาก
ครับ
คอลโลดี้ต้องการสร้างอนาคตของประเทศอิตาลีหลังรวมชาติและแน่นอนต้องการสร้างอนาคตของชาตินั่นคือเด็กๆเด็กๆอิตาเลียนต้องได้รับการเรียนหนังสือนะดังนั้นจึงไม่แปลกนะเดี๋ยวน้องๆคงได้เล่ากันต่อว่าในเนื้อเรื่องทำไม
ที่พินอคคิโอ ครับ
ไอ้เจ้าพินอคคิโอมันช่างขี้เกียจเหลือเกินนะทำไมมันไม่ไปเรียนหนังสือ
ฮะ
หนีเรียนไปนู่นไปนี่ผจญภัยจนกลายเป็นชื่อเรื่องว่าการผจญภัยของพินอคคิโอ
ฮะ ครับ
เพราะอีตาพินอคคิโอไม่ยอมเรียนหนังสือ
ผจญภัยไปเรื่อย
นะคะไม่ยอมเรียนหนังสือคอลโลดี้พยายามอยากนะเชิญชวนน้องๆหนูๆตั้งใจเรียนนะลูกเพื่อที่อนาคตของตัวเองและอนาคตของประเทศค่ะอันนี้เปิดให้ก่อนอ่ะเชิญว่ากันต่อ
ๆโอ้โห <laughs> เนื้อหาแน่นมากเลยครับขอบคุณครับครูคิม ครับผมเนื้อหาแน่นมากอันนี้ก็คือเรื่องในมุมของ
เหมือนสอนหนังสือเลยเนาะ
<laughs> แหมเหมือนสอนออนไลน์อยู่ตัวนี้สอนบ่อย <laughs> ครับ ก็ในเรื่องของ วรรณกรรมแล้วกันเนาะครับครูคิมงั้นในส่วนของ พินอคคิโอเนี่ยมันมีการถ่ายทอด adaptation ในหลายรูปแบบเนาะทั้งมีแบบเป็นการ์ตูนของดิสนีย์ก็มีใช่ไหมครับก่อนหน้านี้หรือว่ามันจะมีอีกตั้งหลายเวอร์ชันมีเวอร์ชันฮอลลีวูดก็มีเวอร์ชันของ ที่ตัว
ตัวเบนินีไป
เบนิยี
เล่นเป็นพินอคคิโอเองค่ะ
ใช่ ครับผมหรือเนี่ยจะมีเวอร์ชันนี้ของมาติโอ การโรเน่นะครับผมแล้วก็ ในเร็ววันนี้ก็จะมีเวอร์ชันของดิสนีย์เป็น reinterpret ที่เป็นทอมแฮงค์เล่น
เป็นของ เดลโตโรหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับมีข่าวออกมาแล้ว อันเนี้ยก็ถามพี่บีละกันในฐานะที่เป็นคนที่เรียนด้าน อิตาเลียนศึกษามานี่เรียกซะเท่เลย
ค่ะ
Italian Studies พี่บีคิดยังไงกับ ความสำคัญของตัวละครพินอคคิโอ
คือถ้าเกิดขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องของวรรณกรรมนิดนึง
อ่ะครับ
เห็นด้วยเรื่องของที่ครูขิมบอกว่ามันมีความเป็นคลาสสิกแล้วก็ universal อะค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ในฐานะของคนอ่านเองด้วยรู้สึกว่ามันมีความเป็นคือที่มันไปจับใจคนจำนวนมากขนาดนี้เพราะมันมีความเป็นมนุษย์สูง
อืม
คือคุณจะอ่านมันได้หลายระดับเห็นด้วยกับครูขิมมากๆก็คือคุณจะอ่านให้มันเป็นหนังสือเอาไว้สอนเด็กสอนเด็กเลยก็ได้หนูต้องตั้งใจเรียนนะเพื่อจะได้มีอนาคตที่ดี
หนังสือเด็ก อ่า
หรือว่าจะมองว่า มันเป็นตัวละคือพินอคคิโอเป็นตัวละครที่มีความเป็นมนุษย์ค่อนข้างเยอะอะค่ะคือถ้าเราดูเทพนิยายทั่วไปเนี่ยมันจะมีเรื่องของความธรรมะชนะอธรรมโอเคเป็นตัวละครหลักไปประสบเคราะห์ร้ายอะไรสักอย่างหนึ่งก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ไปสู่
ครับ อ่า
happy ending อย่างนี้เนาะแต่พินอคคิโอเนี่ยคือ
อ่า
เกิดมา ตั้งแต่เกิดมาก็เป็น
ก็เป็น
จะเรียกอะไรเป็นเด็กซนเด็กเหลือขอแล้ว
เป็น อ่า
ทีนี้ก็ต้องผ่านอุปสรรคผ่านทั้งโชคร้ายหรือว่าทำตัวเองเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วก็กลับเป็นเด็กดีเราก็ได้รับรางวัลคือการเป็นมนุษย์จริงๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นความเป็นมนุษย์มันอยู่ตรงนี้ค่ะคือส่วนที่รู้สึกว่าทำให้
เรียนรู้ อ่า
วรรณกรรมเรื่องนี้เนี่ยคนเข้าถึงได้เยอะเพราะว่าจริงๆแล้วมนุษย์เรามันไม่ใช่แค่ว่าโอเคจบ
Universal
อุปสรรคเรื่องนึงชีวิตฉันสบายละจริงๆมันคุณต้องผ่านอะไรมาอีกเยอะ
ครับแล้วก็ตัวละครของพินอคคิโอมันก็เรียนรู้ผ่านการทำผิดทำถูกไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับการผจญภัย
ทีนี้เรื่องของ film adaptation นะคะคือจริงๆเราบีดูแค่3เวอร์ชัน
ครับ อ่ะ เวอร์ชันที่
ก็คือรวมทั้งเวอร์ชันล่าสุดด้วยด้วยความอนุเคราะห์ของ M Pictures
<laughs> ซึ่งวันนี้จะเป็น
ก็คือ
premiere นะครับ
ใช่ก็คือเราจะได้ดูเวอร์ชันของดิสนีย์แล้วก็เวอร์ชันที่
อ่า
เบเนยี่ซึ่งในภาคนี้เล่นเป็นพ่อเนี่ยเล่นเป็นตัวพินอคคิโอเอง
อ่า
ซึ่งเป็นเวอร์ชันปี 2002 แล้วก็เวอร์ชันของมาเตโอการโรเน่
ก็ 2019
2019 ค่ะคือแต่ละเวอร์ชัน คือ ต้องบอกว่าย้อนไปเลยตัวพินอคคิโอเนี่ย จะบอกว่าเราโตมากับพินอคคิโอไหมก็พูดยากเพราะจริงๆแล้วพินอคคิโอที่เป็นดิสนีย์เนี่ยมันสร้างปี 1940 เนาะเพราะฉะนั้นคนที่จะโตแล้วได้ดูพินอคคิโอเวอร์ชันแรกอ่ะเขา
ใช่ น่าจะ
ต้อง <laughs> ใช่รุ่นใหญ่มากแล้วก็คือเราก็จะโตมาด้วยความรู้จักว่าพินอคคิโอคือใครจุดเด่นของพินอคคิโอคือโอเคโกหกแล้วจมูกยาวใช่ไหมคะ
<laughs> น่าจะรุ่นใหญ่ อ่าใช่ครับ
อาจจะเคยผ่านตาเวอร์ชันดิสนีย์มาบ้างตอนสมัยเด็กๆแต่ถามว่าเรา เหมือนกับเราซึมซับเรื่องราวมันขนาดนั้นไหมก็ไม่แต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นเวอร์ชันที่ทำให้พินอคคิโอแบบไป mass แบบว่าไปอยู่ในทุกคนในโลกรู้จัก
โด่งดัง ใช่
ใช่ทีนี้ส่วนตัวรู้สึกว่า การเล่าเรื่อง PINOCCHIO เนี่ย เล่ายากเพราะว่ามันมี topic หนักๆข้างในอยู่ก็คือเรื่องของการทารุณกรรมเด็ก
อ่าครับ
การใช้แรงงานเด็กการขายเด็กไปเป็นทาสซึ่งคุณจะเล่ายังไงให้มันเบาอ่ะ
มันสดใสได้
ใช่ ซึ่งดิสนีย์ก็ทำออกมาได้
สดใสมาก
สดใส ระดับหนึ่งนะคือรู้สึกว่าตอนโตแล้วไปดูก็ยังรู้สึกว่ามันมีฉากที่ค่อนข้างรุนแรง
รุนแรง
แต่ว่าต้องบอกก่อนถ้าคนที่เคยอ่านนิยายพินอคคิโอค่ะจะรู้ว่าดิสนีย์ลดทอนตัดทอนต้นฉบับไปเยอะมาก
ครับ คือเพิ่ม
น่าจะสัก 50% เปลี่ยนแบบว่า เปลี่ยนการดำเนินเรื่องให้ตัวร้ายไปเป็นแค่เป็นหมาจิ้งจอก
แมว
กับแมวใช่ไหม
แมว
หรือว่าพินอคคิโอก็เป็นเด็กใสๆคนนึงที่ไม่ได้แบบว่าอาจจะแบบโชคร้ายไปเจอคนไม่ดีก็เลยไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายประมาณนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้น ก็คิดว่า เขาคงมีเหตุผลแหละเขาถึงได้ทำให้มันเพราะว่าจริงๆเรื่องจริงมันหนักเนาะ
หนักนะค่อนข้างหนักอยู่ครับ
ทีนี้เวอร์ชั่นของการโรเน่
อ่าล่าสุด
ก็ เล่าออกมาได้ตรงตามต้นฉบับ ค่อนข้างเยอะอย่างที่คุยกับครูขิมเมื่อกี้
คือมันอาจจะเป็นเหมือนแบบด้วยมุมมองของเขาเป็นคนอิตาเลียนเองด้วยหรือเปล่าที่เขารู้สึกว่า มันอาจจะอิน ในเรื่องแบบเนี้ยเขาโตมากับอะไรแบบนี้หรือเปล่า
เห็นด้วยค่ะคืออาจจะด้วยความเป็นคนอิตาเลียนรู้สึกว่าก็ต้นฉบับแบบนี้ทำไม ฉันจะเล่าคือฉันก็จะเล่าให้
มันตามนี้แหละ
มันซื่อสัตย์ต่อต้นฉบับอะไรประมาณ
อ่า
ใช่ค่ะ
นี้
เห็นครูเคยขออนุญาตเคยดูสัมภาษณ์อะนะคะ ตอนที่มาเตโอ
ครับ
การโรเน่นะคะเขาให้สัมภาษณ์ตอนที่ทำภาพยนตร์เรื่องนี้รู้สึกจะเป็นช่วง รอบเปิดโชว์อะนะคะ แกว่าก็คือเหมือนกับต้องการที่คือเคารพต้นฉบับที่เป็นวรรณกรรมเยาวชนมากพอสมควรแล้วก็พยายามที่จะถ่ายทอดทุกอย่างให้เก็บให้หมดเลยนะเท่าที่จะมากได้รู้สึกที่เราคุยกันนะคะเมื่อสักครู่ก่อนเปิดงานว่ามีแค่บางฉากเองเนาะแล้วก็บางตัวละครที่ยุบหายไปนิดนึง
ไป
นะ ในช่วงนั้นที่บีบอก
ครับผม
ก็ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของการที่เล่าตรงตามต้นฉบับอะค่ะมันจะมีพวกคุณค่าบางอย่างที่จริงๆแล้วสำคัญกับคนอิตาเลียนซึ่งดิสนีย์ไม่ได้พูดถึงยกตัวอย่างเช่นเรื่องของครอบครัว
อ่า
อย่างนี้ถ้าอ่านนิยายและดูแกโรเน่จะเห็นเลยว่าเจเปโตจริงกับ นางฟ้า Blue Fairy เนี่ย เขาจะแสดงความเป็นพ่อกับเป็นแม่คือสถาบันครอบครัวในอิตาลีมันค่อนข้าง สำคัญมากใช่เพราะฉะนั้นก็เลยการที่ได้เล่าตรงตามต้นฉบับก็เหมือนกับได้เน้นย้ำคุณค่าตรงนี้
สำคัญถูกไหมครับ อืม
ของความเป็นอิตาลีไปด้วย
มีความเหมือนเอเชียเหมือนกันนะฮะคนอิตาเลียน
ใช่ค่ะ
ที่แบบเรื่องครอบครัวเราจะแบบ
คือเขาจะมีเหมือน
แน่นแฟ้นฉากกินข้าว
ใช่ใช่คือเขาจะมีธรรมเนียมของการต้องไปเจอกันวันอาทิตย์แบบว่าคุณแบบว่าหลานๆไปเจอไปใช้เวลาอยู่กับคุณปู่คุณย่าอะไรประมาณนี้
เออ ซึ่งถ้าได้ดู Pinocchio เวอร์ชันเนี่ยก็จะมีฉากประมาณเนี้ยประมาณเหมือนแบบพ่อเดินไปส่งลูกที่โรงเรียนเดิน
อืม
รอรับกลับบ้านลูกไปไหนแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะครับผม
ใช่ ขออนุญาตนิดนึงพอบีพูดถึงตรงครอบครัวแล้วก็การนำเสนอของเจเปตโตกับ
ครับผม
ฟาติน่านางฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นตอนเด็กหรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ
ครับผม
เราตีความในแง่ของครอบครัวนะพ่อแม่เนี่ยชัดเจนมากๆแต่ในอีกแง่หนึ่งของการตีความครูไม่ spoil ในหนังนะแต่ว่าก็คือว่า ถ้ามองในแง่ของศาสนาคริสต์อะค่ะเราคงจะได้พบถึงบทบาทอีกบทบาทหนึ่งที่แทรกอยู่ในตัวละครของเจเปตโตแล้วก็ฟาตาฟาติน่าตูร์คิโนด้วยนะคะเราคงจะเห็นในมิติของศาสนา คริสต์ด้วยค่ะลองดู
แสดงว่าลึกมากมีความหลาย layer ดูได้ นะครับดูเหมือน่ที่เหมือนเรื่องนี้ก็อาจจะเหมือนนิยายวรรณคดีที่ทั้งครูขิมแล้วก็พี่บีบอกนะครับว่ามันดูได้หลาย
ใช
layer มากหลายระดับเนาะจะดูเป็นนิทานเพื่อสอนหนังสือเด็กสอนเขาเรียกอะไรสอนจริยธรรม moral ให้กับเด็กก็ได้หรือว่าจะดูในเชิงลึก
ใช่
ในแง่ประวัติศาสตร์แล้วก็สังคมการเมืองอะไรก็ได้มาคุยกันเรื่องหนังอีกทีนะครับว่าไหนๆเราก็ดูกันมาทั้งหลายเวอร์ชันแล้วนะครับผม มันจะมีเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยก่อนหน้านี้ที่โรแบร์โตเบนิญญีเขาเคย involve เกี่ยวกับโปรเจกต์ Pinocchio มาก่อน นะครับอาจจะเป็นก่อนหน้านี้เมื่อปี จำปี
2002
2002อันนั้นอ่ะมันเป็นเวอร์ชันที่เขาเล่นเป็น Pinocchio ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> บีขำ <laughs> คือเขาแต่ว่านั้นเวอร์ชันนั้นผมได้ดูผ่านๆเหมือนกันผมอาจจะไม่ได้ดูแบบเต็มๆแต่ก็ มันมีความเป็นเหมือนกึ่งๆว่ามันเหมือนเป็น passion project เขาเนาะว่าแบบฉันอยากเล่นเป็นพินอคคิโอ
คิดว่าใช่ อันนี้ดูเต็มเต็มมาติดตามมาก
<laughs> ติดตาเลย ที่เป็นแบบเหมือนใส่เสื้อขาวๆใช่ไหมฮะแล้วก็ใส่หมวก
อันนี้ ใช่ค่ะ คือเดานะคะว่าอันนี้คือเขาทำหลังจากได้ หลังจากลาวิต้าเอเบลล่าแล้วใช่ไหมคะ
ได้ ใช่ Life is Beautiful
ก็ตอนนั้นก็น่าจะแบบเขาเรียกอะไรดิมือขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่
ฉันอยากจะทำอันนี้
เพราะอันนั้นรู้สึกมันจะมี distributor ที่อเมริกาซื้อไปฉายด้วยเวอร์ชันไอพินอคคิโอเวอร์ชันนั้น
ค่ะ
ฉายแบบ mass ที่อเมริกาเลย dub เสียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เคยอ่านบทสัมภาษณ์ของเบเนยี่อะค่ะคือจริงๆแล้วเบเนยี่ไม่เคยอ่าน นิยายเรื่องพินอคคิโอเลยจนกระทั่งอายุ20
อ๋อ
แต่ว่ารู้ว่าพินอคคิโอเป็นใครคือทุกคนคงรู้แหละก็คือเหมือนเราเหมือนพวกเราโตมาสมัยเด็กๆอย่าโกหกนะเดี๋ยวจมูกจะยาวเหมือนพินอคคิโอก็คือโตมาแบบนั้นเพิ่งได้อ่านจริงๆตอนอายุ20แล้วก็
เข้าใจ ครับ
ด้วยความที่ตัวเขาเองเป็นคนแคว้นทัสคานีอะค่ะ
อ่าครับ
ซึ่งเป็น แคว้นเดียวกับผู้แต่งแล้วก็เนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยก็เลยคิดว่าคงจะมี
คืออยู่ในภูมิภาคเดียวกัน
passion ตรงนี้ว่าอยากจะทำออกมา
แบบนิยายโอท็อปออกมาให้
ใช่
ดัง
ซึ่งก็ คือจริงๆแล้วเวอร์ชันเนี้ยเล่าตรงต้นฉบับมากกว่าการโรเน่อีกนะ
อ่ะ
คือ โอเคมีเปลี่ยนนิดหน่อยก็จริงแต่ว่าบางประโยคอะเอามาจากหนังสือเลยแล้วก็แบบ
ใช่
ทั้งดุน
แต่ว่าความ ไม่ถึงคืออย่างที่บอกว่ามันเล่าเรื่องการทารุณกรรมเด็กอะค่ะ
ครับ
แต่ว่าในเรื่องอะมันไม่มีเด็กอยู่เลยนะคือตัวเขาเองอะ
มันเป็นเบนิยี่เล่นเป็นพินอคคิโอ
พยายามก็เล่นเป็นเบนิยี่เล่นเป็นพินอคคิโอตัวละครเด็กๆทั้งหมดคือเอาผู้ใหญ่มาเล่นหนังเรื่องนี้ไม่มีเด็กเลยสักคนเดียวเพราะฉะนั้นเวลาที่
ครับ
แล้วด้วยความที่สไตล์เบนิยี่เขาล้นอะ
อ่าครับ
การที่เขากระโดดโลดเต้นหรือว่าการที่โดนทำลายร่างกายหรือโดนอะไรร้องไห้คือมันไม่น่ารักอะค่ะ <laughs> มันก็เลยทำให้แบบว่า message ของเรื่องแบบ เด็กที่ค่อยๆเติบโตเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเรียนรู้จากความผิดพลาดมันลดทอนลงไปเยอะเลย
ครับ
ก็เลยมองว่า น่าเสียดาย
ครับก็เลยเกือบ20 ปีผ่านไปก็เลยกลับมาอีกครั้งในบทของเจเปโตซึ่งน่าจะ
ในบทเจเปโต ค่ะ
ในวัยวุฒิและคุณวุฒิก็น่าจะเหมาะกับเขาในตอนนี้
ใช่
นะ
คือคุณกาโรเน่เขาบอกว่าเขาก็อยากได้ค่อนข้างจะชี้เลยว่าต้องขอให้เป็นเบนินี่ด้วยนะที่จะมาเล่นเป็นเจเปตโตอ่ะ น่าจะเห็นว่าอยู่ในแวดวง PINOCCHIO กันมานานเคยเป็นทั้งลูกแล้วให้มาเป็นพ่อด้วย
เป็นพ่อแทน ครับผม
ก็เล่นได้ดีนะคะรู้สึกว่า
ครับก็
ทำได้ดีค่ะเรื่องนี้
คือเท่าที่ผมไป research ข้อมูลเนี่ยคือหนังมัน premiere ที่อิตาลีเมื่อคริสต์มาสปีที่แล้ว นะครับก่อนจะติดโควิดระบาดทั่วโลก
ใช่
นะครับผมแล้วก็เท่าที่ research ตัวเลขนี่ก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นหนังอิตาเลียนที่ทำเงินสูงสุดในช่วงคริสต์มาส ในสถิติใหม่ละกันเพราะว่าเรื่องก่อนหน้านี้รู้สึกจะเป็นหนังเก่าของไอ้กาโรเน่แหละโกโมรา ที่เข้าฉายช่วงคริสต์มาส
ครูเชื่อว่าขอโทษนะคะครูเชื่อว่า การโรเน่เนี่ย การโรเน่ค่อนข้างrespect ในแง่วรรณกรรมอะค่ะซึ่งมันโดนใจคนผู้ชมอิตาเลียนมากพอสมควรในจุดเนี้ยค่ะ
ครับผม
พอเหมือนคือคนอิตาเลียนค่อนข้างมีลักษณะของการ ไม่ต้องการ adaptation ในแง่ที่เปลี่ยนแปลงไปมากนักจากสิ่งที่มันควรจะเป็นแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดคือความเป็น artist ของอิตาเลียนอ่ะจะไม่ได้รู้สึกว่า ต้องทำให้สวยเพียงอย่างเดียว บางอย่างมันมี
ครับ
flaw มันมีความ dark อยู่เนี้ยแต่นั่นคือความสวยงามในแบบที่อิตาลีมอง ดังนั้นครูเลยเข้าใจว่าไม่น่าจะแปลกหากว่าเรื่องนี้ ทำเงินและทำรายได้สูงในอิตาลีในช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากลำบากเหมือนกันก่อนจะอยู่โควิดนะคะ
ครับผมและอย่างผลงานเก่าๆของมาตเตโอ การโรเน่เนี่ยทั้งคุณขิมและพี่บีเคยดูเรื่องอื่นๆผลงานก่อนๆเข้ามาไหมครับ
ดูกมอร่านิดนึง
กโมรา
บีเคยดูกโมรากับ Tales of Tales
Tales of Tales
Tales
Dogman ไม่เคยดูใช่ไหมครับเรื่องล่าสุด
of Tales
อย่าง
Dogman คือเท่าที่สืบมาเนี่ยคือผมเนี่ยไปดูหนังการโรเน่มาแล้วผมก็รู้สึกว่าเขา มีความเป็นแบบเหมือนเป็นกิเยร์โมเดโตโรของ Italian film industry นิดนึงครับเขาจะเรื่องวนอยู่กับเรื่องของเทพนิยายเรื่องของ การเล่าเรื่อง เทพนิยายให้เป็น realist ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ครับผมเพราะอย่างดูกอมอร่าอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องผมว่ามันก็เป็นเทพนิยายนะ <laughs> แต่ว่าแค่มันจะดูว่ามันแบบเหมือนเป็นเรื่องของแบบมาเฟียอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบ real นิดนึงนะครับอย่าง Tales of Tales เนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว ชัดๆชื่อก็บอกอยู่แล้ว นะครับผมแล้วเรื่องล่าสุดนี้พินอคคิโอครับ
แต่ เรื่องอย่าง Tales of Tales กับเรื่องนี้คือ PINOCCHIO ครูสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือในแง่ของโทนสีของหนังอะค่ะ
ครับ
ในช่วงซีนที่ยิ่งมันเป็นมีความเป็น surreal หรือแฟนตาซีมากๆโทนสีของกาโรเน่ไม่ค่อยเปลี่ยนเลยเนาะ
ครับ เขาน่าจะชอบ
จะมีความอมฟ้าอมเขียวดูแบบ
อม
มันดู mystic มากอะนะสำหรับงานกาโรเน่ครูว่านะแล้วน่าสนใจเขาเป็นคนทำหนังสีสวยนะ
ครับ ครับผม ครับ อ่ะคำถามสุดท้ายแหละ <laughs> อยากฝากอะไรเกี่ยวกับพินอคคิโอกับคนที่ ผู้ชมคนไทยแล้วกันครับผม ครูคิมก่อน
เชิญครูขิมก่อน
ก็ได้ครับผม
อ๋อขอบคุณค่ะ ครูอยากฝากว่าเราคงต้องแบ่งใจให้กับศิลปะวัฒนธรรมของอิตาเลียนให้มากยิ่งขึ้นในสำหรับ ในแวดวงการศึกษาแวดวงวิชาการแวดวงศิลปะในเมืองไทยในแง่ของ ทั้งวรรณกรรมแล้วก็ภาพยนตร์นะคะ ภาพยนตร์อิตาเลียนมีอะไรที่น่าสนใจในฐานะรับผิดชอบวิชาสอนนี้ด้วย <laughs> จบด้านนี้ด้วยครูก็อยากนำเสนอหลายๆอย่างในมิติของภาพยนตร์อิตาเลียนค่ะมันมีอะไรที่มากไปกว่า ภาพยนตร์ที่พวกเราเคยคุ้นชินมันอาจจะยากหน่อยในการดูเริ่มต้นดูในตอนแรกแต่ว่ายังมีอะไรให้ค้นหาอีกมากมายนะเริ่มต้นด้วย PINOCCHIO ในมิติเด็กๆก่อนแล้วเราจะเห็นว่าลงลึกไปได้อีกมากมายนั่นคือสิ่งที่หนังอิตาเลียนมี มากทีเดียวค่ะ
ครู
โอเค
ครูขิมฝากไปหมดแล้ว
มาโถบีไม่จริงน้องบีจัดไป
<laughs> อ่ะในฐานที่เป็นทำเพจแล้วกันพี่บีแล้วแบบ เราอยากฝากอะไร
ก็ คือเพจของบีที่ชื่อยาวมากว่า Italian
ใช่ นี่ผมต้องนั่งแบบจดมาแบบ
Cultural Appreciation Club Thailand เนี่ยค่ะ คือของเราจะเป็นแพลตฟอร์มที่ พูดเรื่องวัฒนธรรมอิตาลี เราพยายามเอาเรื่องที่ topic ที่คิดว่าคนไทยน่าจะชอบ ไม่น่าชอบแล้วกันเรื่องที่เราอยากคิดว่าน่าจะชอบด้วย แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้เขารู้เพื่อจะได้มาคุยกันด้วยเนี่ย อย่างเช่นท่องเที่ยวอาหารการกินอะไรแฟชั่น หรืออะไรพวกนี้ค่ะการเมืองบางทีก็มาพูดนะ
แฟชั่น ครับ
คือ ในฐานะเพจก็คือพอมันมีอะไรที่เป็นวัฒนธรรมอิตาลีเข้ามาเราก็สนใจเนาะ คือเราก็ดีใจแล้วเราก็อยากจะให้คนเข้ามา
ครับ
เข้ามาลองสัมผัสดูลองมาศึกษาค้นคว้าดูเพื่อที่เราจะได้ขยายมันไปมากขึ้นคือมันส่วนตัวรู้สึกว่าวัฒนธรรมอิตาลีจริงๆแล้ว ทั่วโลกแหละรวมทั้งเมืองไทยด้วยมันค่อนข้างจะ mass เหมือนกันนะ
ครับ
เอาจริงๆคือคนก็รู้จักทั้งพิซซ่าพาสต้าคาโจสปาเกตตีอะไรพวกเนี้ยคือมันแต่ว่าในแง่ของ
ใช่
ยังไงดีกิจกรรมและการที่มันจะเอาไปอาจจะลงลึกเรื่องของ topic บางอย่างเนี้ยรู้สึกว่ามันยังสามารถทำได้อีกเพราะฉะนั้น ก็ขอบคุณนะคะ <laughs> ที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้พูดคุยกันเรื่องของ
ครับ
PINOCCHIO ที่ไม่ใช่แค่ PINOCCHIO ที่เราเห็นกัน
ใช่
ทั่วไปแต่จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นค่ะ
ครับ ครับผมยังไงก็ หนังก็จะเข้าประเทศไทยวันที่ 22 ตุลาคมนะครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็ลองไปติดตามกันได้นะครับผม เวอร์ชันนี้ของมาติโอ กาโรเน่นะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณครูขิมนะครับผมแล้วก็
ขอบคุณนะคะ
พี่บีมากเลยนะครับที่มาร่วมสนทนากันแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันโอกาสหน้าอีกนะครับ
ค่ะยินดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
จากวรรณกรรมที่ทั่วโลกไม่เคยลืม สู่ภาพยนตร์แฟนตาซีที่จะทำให้คุณประทับใจ เรื่องราวของหุ่นไม้ที่มีหัวใจ กับการผจญภัยสุดอัศจรรย์ และความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน พินอคคิโอ วันนี้ในโรงภาพยนตร์